แนะนำก่อนสมัครสินเชื่อส่วนบุคคล มีอะไรต้องรู้บ้าง รู้ไว้ไม่เสียหาย คลิปนี้จะมาแนะนำเกี่ยวกับเรื่องก่อนสมัครสินเชื่อส่วนบุคคลเนี่ยคุณควรจะรู้อะไรบ้างนะครับ ซึ่งผมอาจจะส่งลิงก์นี้ให้กับคนที่ถามคำถามพวกนี้เข้ามาหาผมแล้วกันนะครับ ยังไงก็ลองติดตามชมให้จบดูนะครับ อาจจะช่วยคุณได้ในอนาคตนะครับ สวัสดีครับ ผมปันจากช่องผ่อนยืมกู้ออมนะครับ โดยช่องนี้ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับสินเชื่อและการออมนะครับ โดยสินเชื่อทั้งหมดที่ผมพูดไปเป็นเป็นสินเชื่อในระบบถูกกฎหมายทั้งหมดเลยนะครับ ใครสนใจเรื่องนี้ก็สามารถกดติดตามช่องผ่อนยืมกู้ออมได้ทั้งทาง TikTok Facebook YouTube และเว็บไซต์ได้เลยนะครับ ก็จะขอบคุณมากๆเลยนะ เรื่องที่คุณต้องรู้ก่อนสมัครสินเชื่อเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ หลายๆคนเนี่ยพลาดกันเยอะเลยนะ คือการไปกู้บ่อยมากนะครับ ว่าแบบพอกู้ไม่ผ่านไงกู้อีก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 กู้จนกระทั่งคุณติดแท็กซิ่งโดยไม่รู้ตัวนะครับ โดยเมื่อคุณติดแท็กซิ่งแล้วเนี่ยมันทำให้คุณเนี่ยผ่านยากกว่าเดิมเยอะเลยนะครับ เพราะว่าเราเรากู้เงินขอสินเชื่อนะครับ ส่วนใหญ่แล้วทางสินเชื่อนะก็จะขอเครดิตบูโรด้วยเสมอนะครับ เพื่อตรวจสอบว่าคุณเนี่ยโอเคหรือเปล่านะ แล้วทีเนี้ยบริษัทเครดิตบูโรเนี่ยเขาก็จะเก็บข้อมูลไงว่ามีสินเชื่อไหนบ้างเนี่ยที่ยื่นขอเครดิตบูโรมาบ้างนะครับทำให้เขารู้นะครับว่าใครเนี่ยขอกู้บ่อยนะ ดังนั้นถ้าเกิดว่าใครเนี่ยขอยื่นกู้บ่อยๆ หรือเช็คเครดิตบูโรบ่อยๆเนี่ยไม่ดีแน่ๆนะครับ เพราะว่าธนาคารเนี่ยเขาจะมองว่าคุณเนี่ยกู้ถี่กู้บ่อยหรือว่าติดแท็กซิ่งนั่นเองนะ โดยแท็กซิ่งที่ว่าเนี่ยจะติดให้กับคนที่มีประวัติการขอเครดิตบูโรเนี่ยเกิน สี่ ครั้งภายใน สาม เดือนนะ แล้วก็จะมีประวัติต่อเนื่องไปอีกหกเดือนเลยนะครับ ถึงจะหายนะ ซึ่งก็ต้องบอกเลยนะว่าตัวเลขที่ผมพูดไปเมื่อกี้เนี่ยมันไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะว่าเป็นข้อมูลที่ผมหามาอีกทีนึง ก็ถือว่าเป็นแค่ไอเดียแล้วกันนะว่าการสมัครสินเชื่อครั้งหนึ่งเนี่ยคุณควรจะสมัครแค่หนึ่งที่หนึ่งสถาบันการเงินต่อหนึ่งสินเชื่อเท่านั้น ถ้าเกิดใครพลาดไปแล้วเนี่ยอาจจะต้องรอ สามถึงหก เดือนเพื่อให้มันจัดการล้างตัวเองก่อนนะครับสำหรับคนที่มีข้อสงสัยนะครับ สามารถสอบถามได้ในคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะ โดยผมจะมาตอบประมาณวันละครั้งนะครับ แต่วันหยุดเสาร์อาทิตย์เนี่ยอาจจะไม่ได้มาตอบนะครับ พาลูกไปเที่ยวบ้างนะ แล้วก็รบกวนนิดนึงนะครับ ถามให้มันละเอียดให้ผมเข้าใจด้วยนะครับ คุณถามสั้นๆเกินไปจนผมไม่รู้เรื่อง ถามผิดคลิปเนี่ย ผมก็ตอบผิดคลิปนะครับ ดังนั้นก็ขออภัยด้วยนะครับ เรื่องการกู้เงินสำหรับคนที่มีรายได้ต่ำกว่า สามหมื่น บาทนะครับ ผมไม่รู้คุณรู้หรือเปล่านะว่ามันกู้เงินได้แค่ สาม สถาบันการเงินเท่านั้นนะครับ ซึ่งเป็นกฎหมายก่อนหน้านี้นะสำหรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ย หรือปีที่ผ่านมาเนี่ยเขาให้เพิ่มเป็น สี่ สถาบันการเงินชั่วคราวนะครับ ซึ่งผมไม่รู้ว่าเขาจะให้เพิ่มถึงเมื่อไหร่นะครับ แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยเขาจะให้แค่ สาม สถาบันการเงินเท่านั้นนะครับ ถ้ากฎหมายไม่เปลี่ยนนะครับ และสถาบันการเงินเนี่ยหมายถึงว่า หนึ่ง ธนาคารเนี่ยเราสามารถมีสินเชื่อกี่ตัวก็ได้นะครับ อาจจะมีบัตรเครดิต บัตรกดเงินสด สินเชื่อส่วนบุคคล สินเชื่อรถ สินเชื่อบ้าน ได้หมดเลยนะ เพราะว่าถือว่าเป็น หนึ่ง สถาบันการเงินเท่านั้น แต่ถ้าเกิดว่าเราสมัครครบสามสถาบันการเงินแล้วเนี่ย แล้วเรามีรายได้ต่ำกว่า สามหมื่น บาทนะครับ เราจะสมัครที่ใหม่ได้ยากมากๆเลยนะครับ อาจจะสมัครได้บ้างนะครับ แต่โดยพื้นฐานแล้วเนี่ย เราจะสมัครไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันครบแล้วไงสามที่ ซึ่งทางแก้ก็จะมีอยู่ สาม ทางนะครับ ก็คือปิดที่ใดที่หนึ่งให้หมดก่อนนะครับ แล้วคุณไปกู้ที่ใหม่นะ อันที่สองคือ เปิดที่เดิมนั่นแหละแต่ไปเปิดสินเชื่อตัวอื่นนะครับ อย่างเช่นคุณคุณมีบัตรเครดิต คุณมีบัตรกดเงินสดแล้ว แต่คุณอาจจะไปเปิดสินเชื่อส่วนบุคคลที่เป็นเงินสดเงินก้อนโอนเข้าบัญชีแทนก็ได้นะครับ หรือว่าวิธีที่สามนะครับลองสมัครไปก่อนนะครับ สินเชื่อบางตัวเนี่ยมันไม่ได้เช็คเครดิตบูโรกับทุกคนนะครับ บางคนก็ผ่านแบบงงๆนั่นเองนะครับ อันนี้คือแล้วแต่ตัวบุคคลเลยนะ ซึ่งถ้าเกิดว่าเรารายได้มากกว่า สามหมื่น บาทเนี่ยก็จะไม่มีปัญหาในส่วนนี้นะครับ แต่จะมีปัญหาในส่วนต่อไปแทนนะครับ ก็คือวงเงินสูงสุดที่ขอได้นะครับมักจะเป็นไปตามรายได้ของเรานะ หลายคนเนี่ยชอบมาสอบถามผมนะครับว่าอยากกู้เงิน หนึ่งแสน บาทเนี่ยเออต้องทำยังไงอะไรประมาณเนี้ยเออแต่พอคุยไปคุยมาปั๊บเขามีรายได้แค่ หนึ่งหมื่น บาทคุณรู้ไหมว่าคุณกู้แสนบาทไม่ได้เลยนะครับ ห้าหมื่น ยังไม่ได้เลย เพราะว่าตามกฎหมายแล้วเนี่ยถ้าคุณมีรายได้มากกว่า สามหมื่น เนี่ยเขาให้สูงสุดถึง ห้า เท่าของรายได้นะครับ อย่างเช่นคุณมีรายได้ สี่หมื่น เนี่ยคุณอาจจะได้ สองแสน บาทโอเคปะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณรายได้ต่ำกว่า สามหมื่น บาทเนี่ยเขาให้วงเงินเหลือแค่ หนึ่งจุดห้า เท่าเท่านั้นนะครับถ้าเกิดคุณเงินเดือน หนึ่งหมื่น บาทเนี่ยวงเงินสูงสุดของคุณเนี่ย หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ แต่ตอนนี้ก็ต้องเข้าใจด้วยนะครับว่าไอ้ที่ผมพูดไปเนี่ยมันเป็นวงเงินสูงสุดนะครับสำหรับคนที่มีสลิปเงินเดือนพนักงานประจำแล้วก็ไม่มีภาระหนี้อื่นด้วยนะครับนะซึ่งถ้าเกิดว่าคุณมีภาระหนี้หรือภาระอย่างอื่นหรือว่าคุณไม่ใช่พนักงานประจำเป็นอาชีพอิสระเนี่ยวงเงินมันจะหายไปเยอะพอสมควรเลยนะหรืออาจจะกู้ไม่ได้ก็ได้นะครับ แต่ทางแก้ก็มีนะครับก็คือคุณไปกู้ที่อื่นเพิ่มเติมก็ได้นะครับอย่างที่ผมบอกเมื่อกี้นะคุณกู้สามสถาบันการเงินเนี่ยก็จะได้วงเงินรวมสูงพอสมควรก็ได้นะครับแล้วก็บางที่นะครับถ้าเกิดคุณกู้แล้วจ่ายคืนตรงเวลาไม่รีบโปะไม่รีบปิดไม่จ่ายช้านะครับคุณอาจจะมีสิทธิ์ได้รับวงเงินเพิ่มด้วยนะครับอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าธนาคารเขาจะให้คุณหรือเปล่านะ ต่อมานะครับสำหรับคนที่สมัครสินเชื่อรถผ่านสินเชื่อบ้านผ่านนะครับแล้วมาขอสินเชื่ออย่างอื่นไม่ได้เลยเนี่ยไม่ใช่ว่าคุณเครดิตเสียนะครับไม่ใช่ว่าคุณมีปัญหาอะไรนะครับแต่เป็นเพราะว่าค่าผ่อนต่อเดือนมันเยอะเกินไปแล้วนะครับบอกแล้วนะว่าหลายๆคนนะมาว่าผมนะครับว่าเฮ้ยสินเชื่อตัวนี้เห็นบอกว่ากู้ง่ายไงกู้ยากจะตายฉันนะกู้สินเชื่อรถผ่านกู้สินเชื่อบ้านผ่านอย่างเงี้ยทำไมกู้สินเชื่อตัวที่คุณบอกว่าง่ายเนี่ยไม่ผ่านมันไม่ผ่านหรอกครับเพราะว่าคุณเนี่ยกู้บ้านก็ผ่านกู้รถก็ผ่านไงทีเนี้ยค่างวดค่าผ่อนต่อเดือนเนี่ยมันสูงนึกออกใช่ไหมธนาคารส่วนใหญ่เนี่ยจะมองว่าถ้าเกิดค่าผ่อนของคุณเนี่ยสูงเกิน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับจบนะครับปิดประตูได้เลยนะเอาจริงนะครับแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยธนาคารก็แทบจะไม่ให้กับเรานะครับ แล้วก็เรื่องสุดท้ายนะครับก็จะเป็นเรื่องรวมๆของคุณสมบัตินะครับแล้วก็เอกสารนั่นเองนะเพราะว่าเป็นปัญหาที่หลายๆคนเจอมาว่ากู้ไม่ผ่านเนี่ยบอกตรงนะครับว่าหลายๆคนเนี่ยไม่ได้อ่านคุณสมบัติก่อนกู้ด้วยซ้ำนะครับนะเขาบอกอายุ ยี่สิบ คุณอายุ สิบแปด ปีไปสมัครเนี่ยเจอบ่อยนะครับนะหรือบางที่บอกอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีอย่างเงี้ยแล้วคนอายุ ยี่สิบ ปีไปสมัครมันก็ไม่ได้แน่นอนนะครับเรื่องอาชีพเนี่ยก็เจอบ่อยๆนะครับคุยไปคุยมาเอ้ยเดี๋ยวเขารับเฉพาะพนักงานประจำนะครับอาชีพอิสระพ่อค้าแม่ค้าเขาไม่ได้รับเนี่ยแล้วเราไปสมัครเนี่ยมันก็ไม่ผ่านนะครับแน่นอนนะกลายเป็นเสียเครดิตด้วยนะครับเพราะว่าเราไม่ผ่านไงไปติดแท็กซิ่งต่อไงนึกออกใช่ไหมรายได้ขั้นต่ำนะครับหลายที่เนี่ยบอกรายได้ขั้นต่ำเอาไว้เท่าไหร่เท่าไหร่เนี่ย จำไว้เลยนะครับรายได้ขั้นต่ำตรงนั้นเนี่ยเป็นของพนักงานประจำนะครับไม่ใช่ของอาชีพอิสระหรือว่าเจ้าของธุรกิจนะครับซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยจะเพิ่มขึ้นประมาณ ห้าสิบถึงร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับอย่างเช่นพนักงานประจำรายได้ แปดพัน บาทเนี่ยเจ้าของธุรกิจหรืออาชีพอิสระเนี่ยอาจต้องรายได้ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทขึ้นไปเลยนะครับ ส่วนเรื่องเอกสารนะครับที่เจอบ่อยๆก็คือเรื่อง statement นั่นเองนะบางคนส่งไปแค่หน้าสมุดบัญชีหวังให้เขาโอนเงินเข้าแต่ไม่ส่งรายละเอียดข้างในไปเลยเนี่ย กู้ไม่ผ่านนะครับเพราะว่าเขาไม่เห็นอะไรเลยไงนอกใช่ไหมเขาต้องการเห็นสมุดบัญชีของคุณนะเพราะว่าเขาอาจจะได้รู้ว่าคุณเนี่ยมีเงินจริงหรือเปล่านะครับบางคนเนี่ยส่งไม่ครบหกเดือนก็ไม่ได้นะครับไม่ครบหกเดือนขาดไปวันเดียวคือจบนะครับนะ หรือบางคนเนี่ยไม่ได้อัปเดตบัญชีเลยนะครับพออัปเดตทีนึงมันรวมเป็นก้อนเดียวนอกใช่ไหมรวมเป็นก้อนเดียวทั้งบวกทั้งลบทีเดียวอะธนาคารเขามองไม่เห็นอะไรเลยอย่างเงี้ย ก็ไม่ได้นะครับแล้วบางคนเนี่ยส่งบัญชีเปล่าๆไปที่ไม่ได้มีเงินอะไรเข้ามาเลยมีเงินแบบเศษๆนิดๆหน่อยๆแค่นั้นอะส่งมาให้เขาเนี่ยอันเนี้ยมันมันแย่นะครับนะ ก็พูดง่ายๆคือถ้าทำทำแบบเนี้ย คุณไม่ต้องไปหวังเรื่องเงินกู้เลยนะครับเพราะว่าธนาคารเนี่ยเขาจะเอารายการเดินบัญชีของเราเนี่ยมาคำนวณว่าเขาอ่ะจะให้วงเงินเราเท่าไหร่นะซึ่งเริ่มจากว่ามีเงินเข้าในบัญชีมากแค่ไหนมีรายได้ประมาณเท่าไหร่มีเงินออกเท่าไหร่นะครับและมีเงินเหลือในบัญชีเนี่ยประมาณกี่บาทนะครับมันก็จะบอกได้เลยนะครับว่าเราเนี่ยมีรายได้เท่าไหร่ภาระเท่าไหร่รายจ่ายเท่าไหร่นะถ้าเกิดคุณส่งบัญชีเปล่าๆไปเกิดอะไรขึ้นนะรายได้ไม่มีนึกออกใช่ไหมพอรายได้ไม่มีปั๊บวงเงินก็เหลือศูนย์ไงพอเงินเหลือศูนย์ปั๊บเนี่ยก็กู้ไม่ผ่านเท่านั้นเองนะครับก็เป็นเรื่องทั้งหมดที่ผมอยากจะแนะนำก่อนที่คุณจะสมัครสินเชื่อนะครับก็มันจะช่วยคุณได้นะครับเพราะว่าสุดท้ายอ่ะมันคือตัวคุณเองนะครับถ้าเกิดคุณอยากได้สินเชื่อจริงๆเนี่ยการที่คุณต้องมานั่งเช็คก่อนหาความรู้ก่อนที่จะไปสมัครสินเชื่อเนี่ยมันช่วยคุณได้เยอะเลยนะครับยังไงก็ขอบคุณมากเลยนะครับที่อุตส่าห์ดูคลิปนี้นะครับและก็ขออวยพรให้คนสมัครผ่านด้วยนะครับ ใครกู้ตัวไหนผ่านแล้วขอสินเชื่อผ่านแล้วนะครับมาเล่าให้ฟังกันได้เลยนะครับก็จะขอบคุณมากๆเลยนะครับ เพราะการที่คุณมาเล่าให้ฟังเนี่ยว่าคุณกู้ผ่านแล้วเนี่ยกู้ตัวไหนได้วงเงินมาเท่าไหร่เนี่ยมันมันเป็นการให้กำลังใจกับคนที่มาสนใจเงินกู้ทีหลังมากๆเลยนะครับลองนึกภาพดูนะเวลาเขาเข้ามาดูในคลิปผมปั๊บแล้วลงมาด้านล่างปั๊บคอมเมนต์เฮ้ยฉันกู้ผ่านแล้วฉันกู้ผ่านแล้วอย่างเงี้ยเฮ้ยมันน่ากู้นอกใช่ไหมมันน่าจะมีโอกาสผ่านนะครับเขาจะได้ไม่ไปพึ่งสินเชื่อนอกระบบกันนั่นเองนะครับฟังมาถึงตรงนี้แล้วนะครับรบกวนนิดนึงแล้วกันนะช่วยพิมพ์คำว่าฟังจบแล้วเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับก็จะขอบคุณมากๆเลยนะครับหรือจะช่วยง่ายเพิ่มเติมก็ได้นะครับด้วยการสมัครสินเชื่อผ่านลิงก์ใต้คลิปนี้นะซื้อของผ่าน Shopee Lazada เจ ดี Central ได้หมดเลยนะครับ อยากเลี้ยงข้าวเลี้ยงกาแฟผมก็สามารถกดสมัครใน YouTube ได้เลยนะครับก็จะขอบคุณมากๆเลยนะและสุดท้ายเนี่ยครับช่องผ่อนยืมกู้ออมนะถึงจะพูดเกี่ยวกับเรื่องสินเชื่อเป็นหลักนะผมไม่ได้แนะนำให้คุณไปสมัครสินเชื่อเพื่อเอาเงินมาใช้อะไรเรื่อยเปื่อยนะครับคุณควรจะใช้สินเชื่อหรือวงเงินเนี่ยก็ต่อเมื่อคุณเนี่ยเกิดอุบัติเหตุฉุกเฉินจริงๆเท่านั้นนะครับหรือว่าที่สองนะครับคุณต้องการสร้างอาชีพใหม่สร้างรายได้ใหม่หรือว่าต่อยอดในอาชีพเดิมนะครับนั่นคือจุดประสงค์ที่ดีที่สุดของการกู้สินเชื่อเลยนะครับยังไงก็ขอทุกคนเนี่ยไม่มีปัญหาทางการเงินในชีวิตอีกเลยนะครับขอให้ทุกคนมีความสุขร่างกายแข็งแรงสุขภาพดีๆกันทุกคนเลยนะครับสวัสดีครับขอบคุณที่ดูนะครับบ๊ายบาย